โซล่าเซลล์บูมบูมสอยดาวสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวปั๊ม submerse ยี่ห้อโจไดรุ่นรีเบนโตนะครับหรือว่ารุ่นประหยัดที่จะทำการจัดส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นชุดประกอบสำเร็จนะครับ ของถึงปุ๊บเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับสเปคตัวนี้ก็จะเป็น 750 วัตต์ ท่อน้ำออก 1.5 นิ้วนะครับ ดูดลึกสูงสุด 60 เมตรนะครับน้ำสูงสุด 6,500 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ วิธีการประกอบนะครับเวลาของถึงนะครับก็จะมี 2 ส่วนนะครับหลักๆก็จะมีในส่วนของ สายไฟที่ต่อมาจากตัวปั๊ม submerse นะครับจะเป็นตัวนี้เนาะ ตัวสายไฟแล้วก็มาประกอบเข้ากับตู้ control ได้เลยครับที่เราทำการลงให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา จะมาต่อเข้าไปเลยเนาะ ช่างทำการต่อเลยครับ ครับผม ก็จะมี3เส้นนะครับ ต่อตามตัวอักษรได้เลยครับก็จะเป็นมี U มี V มี W นะครับ มี3เส้นก็ต่อได้เลย ตัวนี้จะเป็นสายไฟจากปั๊มนะครับเข้าที่กล่อง control นะครับ การต่อ ในตู้ก็จะประกอบไปด้วยตัว กล่อง control นะครับตัว surge กันฟ้าแล้วก็เบรกเกอร์ DC นะครับ เรียบร้อยครับส่วนที่1ส่วนที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของ สายดำแดงนะครับ สาย PV เบอร์4นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบที่ออกมาจากตัวตู้ control นะครับ ไปเสียบเข้ากับตัวสายโซลาร์เซลล์นะครับ ขั้วบวกเข้าขั้วบวกขั้วลบเข้าขั้วลบเลยครับ เรียบร้อยก็จะเสร็จแล้วครับสำหรับการต่อเนาะ ในส่วนต่อไปก็เปิดใช้งานนะครับก็สับเบรกเกอร์ให้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปที่กล่องควบคุมนะครับช่างสับสวิตช์เลยครับ สับเบรกเกอร์เลย สับแล้วนะครับสเปคตัวนี้ใช้ทั้งหมด4แผงอนุกรมกันได้นะครับหรือ3แผงก็ได้เนาะ ทางร้านเราใช้เพียง2แผงนะครับ เหมือนเช่นเคย เพื่อเช็คสภาพปั๊มนะครับว่าทำงานได้ไหมเดี๋ยวลำดับต่อไปก็ทำการเปิดสวิตช์ได้เลยครับ เปิดสวิตช์อยู่ข้างล่างทางขวานะครับเปิดปุ๊บ แรงดันอยู่ที่91นะครับตัวปั๊มทำงานนะครับ นี่ ปกตินะครับ ตัวปั๊มปกติตัวกล่องปกตินะครับ อุปกรณ์ที่แถมไปด้วยก็จะมี ตัวนี้เป็นเชือกนะครับเชือกรัดนะครับ เชือกรัดปั๊มนะครับแล้วก็มีปากบอ ตัวนี้เป็นไซส์ 1.5 เนาะมีแท่งกาวนะครับตัวนี้ก็ เสียบลงดินได้เลยครับผม ก็จะมีทั้งหมดเท่านี้ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ